สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับสาวเซโนสะใภ้อีสานคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้แม่นางสิมาเฮ็ดเมนูอันนั้นพี่น้อง ต้มอึ่ง <laughs> อึ่งที่น้องสาวเอามาให้จากเซโนพี่น้อง แม่นางยังบ่ได้กิน แม่นางสิมาต้มให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยจ้ามื้อนี้ มาจ้า นี่อันนี้ก็เครื่องต้มของเฮาเนาะจ้า ตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง แม่นางก็สิเอาอันข่ากับตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปเลยจ้า นี่ น้ำเฮาเดือดแล้วจ้ะ เอาลงไปเลย เอาข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปแล้ว แม่นางก็สิเอาอันอึ่งลงไปเลยเนาะจ้า เพราะว่าน้ำเพิ่นเดือดแล้วเรียบร้อย นี่ อึ่งเฮาก็ล้างแล้วเป็นที่เรียบร้อยเด้อจ้ะพี่น้อง แม่นางหาแช่ฟรีซไว้พี่น้อง แช่ฟรีซไว้จนลืม เพราะว่าอันกับข้าวอย่างอื่นเพิ่นเต็งอยู่ เอาลงไปเลย อันนี้ก็สิเป็นผักแพวโหระพาเนาะจ้ะพี่น้อง แม่นางก็สิเอาไว้ใส่ตอนเพิ่นสุกเลยจ้ะ ไป เดี๋ยวเพิ่นเดือดแล้วจั่งมาเบิ่งพร้อมกันเนาะจ้ะพี่น้อง ตอนนี้หม้อของเฮาก็เดือดแล้วพี่น้อง แม่นางสิมาตักฟองเพิ่นออกเลย นี่แม่นางไปล้างผักสะแงงมาใส่ตื่มตัวนี้ บัดนี้เฮาก็สิมาปรุงเลยเนาะจ้ะ ใส่ผงชูรสลงไปจ้า แล้วก็รสดี แล้วก็ใส่อันน้ำปลาพี่น้อง ใส่น้ำปลาลงไปเลย บัดนี้ก็รอถ่าจนเพิ่นสุกพู้นแหละ มาเบิ่งนำกันเลยจ้า เดือดหอมๆ พี่น้อง นี่ หอมๆ ควันเพิ่นขึ้นมา มากินต้มอึ่งนำกันเด้อ ผู้สาวกินต้มอึ่งเด้อมื้อนี้ หอมคักขนาดพี่น้อง ไป ถ้าไปเบิ่งตอนเพิ่นสุกเลยเนาะจ้า พี่น้อง ตอนนี้ก็สุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะจ้า น้ำแห้งเลย แม่นางก็สิมาเอาผักใส่เลยจ้า นี่ เอาผักใส่เลย สำหรับปีผักเนาะจ้า ใส่ผักหลายๆ สิได้หอมๆ เลยพี่น้อง มื้อนี้แม่นางก็บ่มีใบอันมะขามน้อย มะขามอ่อนเนาะจ้า ก็ใส่อันมะขามเปียกไปแล้วจ้ะ นี่ หอมขนาดพี่น้อง สุดยอดเลย ไปพี่น้อง บัดนี้ไปกินนำกันเลยจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง ตอนนี้แม่นางก็ตักมาแล้ว ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เลยจ้า นี่ต้มอึ่งของเฮาเนาะจ้า ตาแซ่บขนาดพี่น้อง อึ่งไข่เด้อจ้านี่ แม่นางสิตักให้เบิ่งเลยจ้า ตัวนี้ ตัวใหญ่ๆ เลย เวลานี้ยุงกำลังซุ่มเนาะพี่น้อง โอ้ย ไข่เต็มท้องเลยจ้ะพี่น้อง ตักน้ำราด ไข่เต็มท้องเลย มากินต้มอึ่งกับแม่นางเด้อจ้ะพี่น้อง แม่นางอยากหัวว่าสิเว้าให้ฟังว่าอันผู้สาวกินต้มอึ่งนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้าวเย็นอุ่นตั้งแต่เที่ยงพี่น้อง มาจ้า มากินนำกัน แซ่บคักพี่น้อง แต่ก่อนค่ะบ่เคยกิน เห็นแม่ซื้อมากิน แม่ว่าแซ่บแซ่บ กินเบิ่งหน่อยนึง กินเบิ่งหน่อยนึง ก็บ่กล้ากิน บัดนี้พอได้มาลองเนาะ ได้มาลองเทื่อเดียวติดใจเลยพี่น้อง แซ่บแฮง หอม ยำตัวมะขามเปียก ส้ม ไข่ผม โลหนึ่งแพงขนาดเลยจ้ะ 400 500 มากินข้าวแลงกับแม่นางเด้อจ้า ใส่ผักสะแงงหอมๆ ต้องขอโทษขออภัยอันคนที่เพิ่นบ่กินเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> บ่กินต้มอึ่ง แลงมาลมพัดมาเย็นขนาด ลมพัดแบบคล้ายๆกับหน้าหนาวพี่น้อง แม่ว่ามักกินขนาดต้มอึ่ง แต่ว่าหน้านี้บ่แม่นหน้านั่นนะจ๊ะพี่น้องหน้าอึ่ง ย้านถึกขี้เพิ่นพี่น้อง เบิ่งดีๆก่อน ถ้าปิ้งก็หอมแซ่บไปอีกแบบหนึ่ง บางคนเพิ่นสิหย่ำกินกระดูกของอึ่งเลย แต่แม่นางบ่กล้าหย่ำ แข็งอยู่เด้ ข้าวแลงมันแซ่บ นครพนมบ่มีอึ่งขายเด้พี่น้อง แม่นางอยู่มาตั้ง 10 กว่าปี บ่เคยกินต้มอึ่งจักเทื่ออยู่นครพนม เคยกินแต่ตอนไปลาว เมือลาวบ้านเฮาได้กินพี่น้อง ไปเซโน จักปานใดน้องจั่งมาอีก ใกล้สิฮอดมื้อน้องมาแล้วก็คองถ่าเด้พี่น้อง มีหมู่กินข้าวเนาะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินแซ่บๆหั้นนะ โตบักใหญ่คักๆ หอม พริก นัว น้องกินอ่อมกบ แม่นางกินต้มอึ่ง น้องไบร์ท น้องไบร์ทไปทุ่งนากับพ่อเพิ่นพี่น้อง เพิ่นมัน <coughs> มันนัวพี่น้อง ต้มอึ่ง คันโตที่เพิ่นบ่ไข่ บ่มีไข่ก็บ่แซ่บปานใด ต้องมีไข่ กินข้าว ລົດກັນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ຜ່ານໄປຜ່ານມາ. ວ່າຊິເຮັດຄອນເທັນກັບນ້ອງສຸກຢູ່ ເວລາລົດທຸກຄັນນະພີ່ນ້ອງ ຈັກເປັນຫຍັງຕ້ອງແນມ ແນມທຸກຄັນນະພີ່ນ້ອງ ແລະແນມ ນັ່ງຢູ່ນຳກັນສີ່ຫ້າຄົນເນາະ ຄົນໜຶ່ງແນມ ແລ້ວກໍຊິພາກັນແນມໝົດທຸກຄົນ ເປັນໂລກຕິດຕໍ່. ໂຕນີ້ບໍ່ໄຂ່ค่ะ ແຕ່ວ່າມັນໆ. ຍາມໜາວມາແລ້ວ ໜ້າໜາວໄປເດືອນຕຸລາ. ເອົາອີກຈັກໂຕໜຶ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຍັງແຊບຢູ່.
ยอด เอาแกงหน่อไม้มาแลกก็บ่ยอมมื้อนี้ <laughs> อ่ะ ພໍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ກິນໄປຫຼາຍໂຕແລ້ວ ອີ່ມຂະໜາດເລີຍ ມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ໆເນາະຈ້າພີ່ນ້ອງ ແຊບຫຼາຍ. ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ແມ່ນາງກໍຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີຈ້າ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ແລະ ເປັນກຳລັງໃຈຄອບຄົວສາວລາວເຊໂນເດີຈ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີຈ້າ ບາຍບາຍ.